สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปบินชมวิวกันที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ซึ่งเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยก็มีชื่อหนึ่งนะฮะเวลาไปหาใน อินเทอร์เน็ตเนี่ยจะใช้คำว่าเขื่อนรัชประภานะฮะ ก็เดิมเนี่ยนะครับชื่อว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน ก็เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่2ของภาคใต้เราก็ตั้งต้นบินจากบนท้องฟ้าเลยนะครับก็อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะฮะแล้วเราก็จะบินวนรอบเขื่อนสักรอบหนึ่งนะฮะแล้วประเดี๋ยวผมก็จะนำวิดีโอที่เราถ่ายเอาไว้เนี่ยนะฮะที่เราไป เหมาเรือนะฮะแล้วก็นั่งชมรอบเขื่อนเชี่ยวหลานนะฮะไปดูซิว่ามีอะไรท่องเที่ยวกันมั่งนะครับ เขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยนะฮะก็ เริ่มก่อสร้างเนี่ยประมาณปี 2525 แล้วก็เสร็จในปี 2530 นะฮะ ก็เรียกว่า สร้างขึ้นมาแล้วก็เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์เพื่อการชลประทานเพื่อการเพาะปลูกนะฮะแล้วก็มีประโยชน์อีกอย่างก็คือบรรเทาอุทกภัยในช่วงฤดูฝนนะฮะ ลดความรุนแรงของสภาวะน้ำท่วมในพื้นที่ตอนล่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ใช้ทำการประมงนะฮะ ก็เรียกว่าทุกๆปีเนี่ยก็มีการปล่อยพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งจำนวนมากลงไปในอ่างเก็บน้ำอันนี้นะฮะ ก็คนก็มาทำการประมงมาจับกุ้งจับปลากินกันได้นะฮะอีกอย่างหนึ่งที่เรามาก็คือการท่องเที่ยวนะฮะก็จะเห็นว่าเนี่ยบรรยากาศเนี่ยสวยงามมากๆอันนี้ก็คือการดูทางอากาศนะฮะผมใช้ โปรแกรม Microsoft Flight Simulator บินให้ชมกันโดยรอบรอบหนึ่งก่อนเวลาเรานั่งเรือเราก็มาซื้อตั๋วกันตรงนี้นะฮะ มันก็จะไปเป็นกลุ่มก็ได้หรือจะเหมาเรือทั้งลำไปเองก็ได้นะฮะแล้วเรือก็ใช้เวลาเดินทางก็อาจจะประมาณชั่วโมงเศษๆนะฮะก็จะแล่นพาเราชมวิวไปเรื่อยๆตามซอกเขานะฮะ น้ำเนี่ยโอ้สีสวยงามมากๆเป็นสีเขียวนะฮะสีเขียวมรกตนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำภาพที่เรา ถ่ายมาให้ดูกันนะฮะก็หลังจากที่บินวนรอบหนึ่งไปแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์ของเขื่อนเชี่ยวหลานก็คือใช้ในการผลิตไฟฟ้านะฮะก็พลังงานน้ำจากเขื่อนเนี่ย ผลิตไฟฟ้าได้ปีละ315ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะก็เสริมความมั่นคงด้านไฟฟ้านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็แก้ไขน้ำเสียแล้วก็ผลักดันน้ำเค็มฮะ ก็ช่วยกันผลักดันน้ำเค็มมาเวลาเราปล่อยน้ำออกจากเขื่อนนะก็ดันน้ำออกไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เวลามาเที่ยวแถวแถวภาคใต้นะฮะขับรถออกมาทางไปภูเก็ตผ่านสุราษฎร์อะไรเงี้ยนะฮะ ก็มาท่องเที่ยวกันได้ที่เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานฮะก็เป็นเขื่อนหินทิ้งแกนดินเหนียวสูง 95 เมตรยาว 700 เมตรนะฮะ ก็ในตรงนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีเกาะต่างๆเนี่ย มากมายเป็นร้อยเกาะเลยเกาะเล็กๆน้อยๆนะฮะก็เอาไว้ชมวิวนะเอาไว้ชมวิวก็มีเรือเนี่ยเรามองลงไปข้างล่างก็จะเห็นเรือเนี่ยจอดให้บริการมีขายตั๋วก็อยู่ตรงนั้นนะฮะไม่ต้อง ไปหาอะไรให้ยุ่งยากก็จ่ายตังค์อย่างเดียวนะครับ เวลาเรามาเนี่ยนะฮะก็เราก็จะนั่งเรืออย่างเงี้ยนะฮะก็ ไปชมกันก็เรียกว่าเขาสามเกลอมันก็จะมีลักษณะเป็น สัญลักษณ์โดดเด่นของเขื่อนแห่งนี้เลยนะฮะก็จะเป็นภูเขาที่เป็นแท่งๆฮะก็อยู่ในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภาเนี่ย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเขตวนอุทยานแห่งชาติเขาศกนะฮะ บรรยากาศเงียบสงบแล้วก็น้ำใส <laughs> อย่างที่เราเห็นนะฮะน้ำใสแจ๋วเลยนะฮะแล้วก็สีนี่ออกแบบว่าได้บรรยากาศมากๆนะฮะได้บรรยากาศดีมากๆนะแล้วก็ น้ำใสรายล้อมด้วยภูเขาหินปูนรูปร่างแปลกตาสวยงามนะฮะอันนี้เขาก็จะพาเราเนี่ย ขับลัดเลาะเกาะต่างๆนะฮะไปชมสามเกลอนะฮะประเดี๋ยวพอถึงสามเกลอผมก็จะเปิด เสียงจริงให้ชมกันนะฮะที่เราไปอัดมานะครับ ก็นักท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนก็สะพายกล้องไม่ได้เอากล้องมาก็เอามือถือถ่ายเนี่ยนะฮะก็ได้ภาพ เก็บความประทับใจกลับบ้านกันไปนะฮะเขาสามเกลอเนี่ยก็เป็นเขาหินปูน3ลูกเรียงกันอยู่กลางน้ำในเขื่อนรัชประภานะฮะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขื่อนนี้เลยเวลามาถึงเขื่อนเนี้ยทุกคนก็ต้องไปเขาสามเกลอนะฮะ ก็บรรยากาศเนี่ยสลับซับซ้อนอย่างที่เห็นนั่นนะฮะ มีแมกไม้อุดมสมบูรณ์เขียวชอุ่มตลอดปีเลยนะฮะแล้วก็ น้ำเนี่ยสีเขียวมรกตนะเดี๋ยวเราเลี้ยวไปอีกนิดหนึ่งก็จะเจอแล้วนะฮะอันนี้เข้ามาตีวงเมื่อกี้เราก็ขึ้นเครื่องบินเห็นเรือแล้วไหมฮะ ไอเรือลงนะลำนั้นนะฮะเขาก็ไปดูสามเกลอกันนะครับ ก็เรียกว่าเปิดใน Google นะฮะหาคำว่าสามเกลอ นะฮะสามเกลอเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยก็จะเห็นภาพอย่างนี้เลยนะฮะเห็นแล้วนะฮะ ก็คือข้างหน้าเนี่ยไอเรือที่จอดอยู่นะก็คือกำลังจอดถ่ายรูปชมวิวเขาสามเกลอกันอยู่ นะฮะก็ เรียกว่ามีความสวยงามแปลกตามากๆนี่นะฮะเราก็มาถึงสามเกลอแล้วนะฮะก็คนจอดกันถ่ายรูปหลายลำ นะฮะเรือหลายลำจอดกันถ่ายรูป นะ ก็ มันคือสามเกลอ นี่นะฮะเราก็อยู่บนเรือนะฮะเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูสักประมาณนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนิดหนึ่งนะครับคนหนึ่งเขาก็ไปยืนถ่ายรูปกันหน้าเรือนะฮะ เขาก็ไปถ่ายรูปกันบนหัวเรือ นี่นะฮะ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าสวยงามก็ดูน้ำนะฮะน้ำเขียวปัดเลยนะฮะไม่ได้แต่งด้วยฟิลเตอร์อะไร น้ำเขียวปัดเลย นะน้ำเขียวปัดเลย นะฮะ น้ำเขียวปัดเลยนะฮะคนนี้ก็มาถ่ายรูปเห็นไหม คนนี้ก็นั่งถ่ายรูปอย่างสวยงาม นี่นะฮะคือความใสของน้ำ เดี๋ยวเราจะไล่ผ่าน ไปนี่ไปแล้วนะฮะ เนี่ย คนถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะฮะ บรรยากาศรอบๆ เรือลำอื่นก็ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน นะฮะ ก็ สามเกลอนะฮะ หินสามก้อนที่เรียงขึ้นมาตามธรรมชาติ เหมือนกุ้ยหลินประเทศจีนเขาก็เลยเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทย โอ้มีรูด้วยมีรู นี่มีรูด้วยนะฮะ มีรู นี่คือมาที่แพนะฮะ อันนี้คือมาที่แพ อ่าวสมเด็จ
แต่ถึงแล้วเหรอ
นี่แพเต็มเลยนะฮะ
ก็ได้ว่าให้ทำไม
นี่นะฮะปลาตะเพียนน้ำใสๆเต็มเลย โอ้ย อ่ะโอเคลง
แต่ข้าวโพดมันจะกินได้เหรอ
ก็เนี่ยเขาให้ข้าวโพดดิบๆเลย
อันนี้ข้าวโพดสดกรอบ
นี่คือปลาตะเพียนนะฮะน้ำใสมากโอ้ยตะเพียนยักษ์มาตะเพียนยักษ์ อันนี้นะฮะคนมาเยอะจนมีการขายไอติมนะฮะที่สามเกลอ ใครต้องการจะซื้อไอติมกินก็ซื้อได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำให้ดูนะฮะว่าใสประมาณไหน